คนท้องรอแม่นานไหม รอแม่นานไหม เออ เดี๋ยวแม่เอาข้าว เอาอาหารเม็ดของเด็กแช่น้ำซุปให้ก่อนนะ จะได้อืด แล้วเดี๋ยวหนูกินด้วยนะคะ โอเคไหมคะ เออ คิดถึงแม่ป่ะลูก คิดถึงแม่ไหมคะ ลูกหนูเป็นไงมั่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูก หนู วันนี้แม่ทำกะหล่ำปี ใส่น้ำซุปมาให้ด้วยนะ อ่ะ แม่เปลี่ยนอาหารยี่ห้อใหม่แล้ว กินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้ แป๊บนึง หนูไปกินอาหารเม็ดก่อน ระวังรถลูกรถเยอะ ไปกินอาหารเม็ดก่อนลูกไป ไปลูกไป มา เร็ว อ่ะแม่คนให้เร็ว เร็วเร็วเร็ว อ่ะ มีกะหล่ำปีต้มด้วยนะ มาเร็ว เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้ รอแป๊บนึงเนี่ย อันนี้ของลูกหนู อาหารเด็ก เดี๋ยวเอาไปฝากลูก นะคะ นี่ไข่ต้มของคนท้อง เดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวแม่แกะให้ รอแป๊บนึง ไข่ต้มพร้อมแล้วค่ะ ถ้าแม่ไม่ฉีกเล็กๆอย่างนี้ให้หนู หนูก็ต้องเอาลงไปกินกับพื้น แม่ไม่อยากให้มันเลอะ พร้อมยังคะ อ่ะ พร้อมแล้วมากินตรงนี้ เนี่ยรถก็วิ่งไป คนท้องก็กินไป อืม ไข่ต้มลูก ค่อยๆกินลูก แล้วเดี๋ยวหนูไปกินอาหารเม็ดแช่น้ำซุปใส่กะหล่ำปีด้วยนะคะ อืม วันนี้แม่เปลี่ยนอาหารยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งให้หนูแล้วนะคะ อืม โอเคยังคะ อ่า โอเคยังคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ วันนี้แม่มีขนมแท่งให้หนูด้วย คนท้อง คนท้องขนมแท่งกินไหมคะ อ่ะเดี๋ยวแม่หักให้นั่งรอก่อน กินดีๆอย่าลงพื้นนะ แม่ไม่อยากให้เลอะ แม่หักให้แล้วเนี่ยอ่ะ แม่หักให้ละ กินดีๆแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำลูกอ่ะ หนู อ่ะ กินดีๆ เออ เออ อ่ะ ขนมแท่งรสนม แม่ไม่กล้าเอาไปฝากลูกหนูจะติดคอ มันก็นิ่มอยู่แต่ว่าเด็กยังฟันยังไม่ค่อยขึ้นนะ อ่ะ คราวนี้หนูมากินข้าวได้ยังคะ คนท้องมา น้องมากินข้าว น้องมากินข้าวแล้ว ไปกินข้าวลูก ไป กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เอาอาหารถุง อาหารให้ลูกหนูไป หนูคะกินข้าวค่ะ คนท้อง แม่อยากล้างก้นให้หนูจังเลยลูก เห็นหนูเลียเลีย แต่แม่ก็กลัวหนูกัดแม่เหมือนกันนะ เพราะแม่จะจับตัวหนู หนูก็ไม่ให้แม่จับ แม่ก็อยากล้างให้หนูนะ อยากล้างก้นให้หนูเห็นหนูเลียทุกวันเลย หนูจะให้แม่ล้างไหมเนี่ย สงสัยโดนงับแน่ๆเลยไม่เอาดีกว่า หนูไปกินข้าวไปลูกว่ะ คนท้อง <coughs> กินข้าวลูก คนท้องกินข้าวเร็ว แม่ไปเปลี่ยนน้ำให้ลูก กินข้าวลูก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ เออ เอาอีกอันไหม มาเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรถชนเอามานี่ มาหาแม่ตรงนี้มา มาแม่หักให้เร็ว ตรงนั้นรถเยอะลูก เออ เดี๋ยวนี้กินเบาลงนะ กลัวแม่เจ็บใช่ไหม เออ ขนมแท่งของพี่เปอร์ อร่อยไหม อร่อยจังเลย เออ อาหารไม่กินนี่คือห่วงลูกใช่ไหม ห่วงลูกใช่ไหม จะให้แม่ใส่ถุงให้หนูใช่ไหม ของลูกหนูมีแล้วนะ ของลูกหนูแม่ใส่ถุงให้แล้วนะ คนท้อง คนท้องนี่ไงของลูกหนูอ่ะ หนูไปกินของหนูได้ไหมเนี่ย เนี่ยของหนูอ่ะ จะให้แม่เอาใส่ถุงให้เหรอ อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ถุงให้ก็ได้ คนท้องรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ตักอาหารใส่ถุงให้หนูไปกินกับลูกข้างในนะคะ โอเคค่ะ ตามนั้นค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค่อยๆตักค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รักลูกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะลูก โอเคค่ะ สรุปแล้วหนูไม่ยอมกิน ห่วงลูก หนูจะเอากลับไปกินกับลูกที่ในป่าใช่ไหม แม่ใส่ถุงให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่นี่ ทั้งอาหารหมาเด็กอยู่ด้านล่าง อ่า เม็ดเล็กนะ อ่า แล้วก็หมาโตก็คือของลูกอยู่ข้างบน มีน้ำซุป อ่า ไม่เค็ม ใส่กะหล่ำปีให้หนูด้วย วันนี้แม่ต้มมาให้นะคะ เดี๋ยวหนูพร้อมหรือยังคะ แม่จะมัดถุงให้หนูเอาไปฝากลูกแล้วนะคะ ดูแลลูกดีๆนะ พระคุ้มครองอย่าโดนรถชนกันนะ นะลูกนะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองลูกนะคะ คนท้อง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่มัดให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมยังมา อ่ะ ของลูกหนู แม่มัดให้แล้วค่ะ ไปกินกับลูกนะคะ พระคุ้มครองนะลูก ไป เอาไปกินกับลูกไป ไปสิคะ หิ้วไปเลยค่ะ แม่ให้หนูค่ะ จ้ะ โอ้ รักลูกห่วงลูกเนาะ เอาเข้าไปกินกับลูกเลยลูก อืม เอาไปฝากลูกนะคะ โอเค หนักหน่อยนะลูก พระคุ้มครองนะลูกนะ พรุ่งนี้แม่มานะ โอเค ค่อยๆหิ้วลูก ไปเลย หนักหน่อยนะ สู้ๆลูก พรุ่งนี้แม่มาหานะ คนท้อง ดูแลลูกดีๆนะคะ บ๊ายบาย หายเข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ คนท้อง บ๊ายบายนะ